แกะไม่ออก แกะไม่ออก
วันนี้นะคะ เราจะไปพักที่ออนเซ็นสวนผึ้ง กำลังเดินทางไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าออนเซ็นสวนผึ้งจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนดีเหมือนที่รีวิวหรือเปล่า
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราเข้าไปดูห้องกันดีกว่า ห้องเรา ทางนี้ค่ะ ห้องเราชื่อว่าบาลิออนเซ็นฮัททู ชื่อเข้ามาเราก็จะเห็นเตียงก่อนเลยค่ะ เขาเตรียมชุด คู่ไว้ให้เราด้วย ชุดออนเซ็นนะคะ วางไว้ให้พร้อมเลย แล้วก็จะมีผ้าขนหนู อุปกรณ์อาบน้ำ แล้วก็ข้างบนจะเป็นมุ้งนะคะ คือเราจะต้องกางมุ้งอาจจะมียุงได้ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็น แนวไม้ไผ่นะคะ กลางคืนจะมี ตุ๊กแกหรือเปล่า <laughs> นี่มีหน้าต่างเป็น กระจกใสด้วย มีหน้าต่างเลยค่ะ เปิดหน้าต่างได้ รับวิวสวน แล้วก็จะมีตู้เย็นน้อยๆ แต่ห้องนี้ไม่มีทีวีนะคะ เราจะไม่ดูทีวีกันค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ทุกห้องจะมีอ่างแช่ออนเซ็นแบบนี้ อ่างใหญ่ลงได้สองคนเลยค่ะ ทุกห้องจะเป็น ออนเซ็นแบบนี้ทุกห้องเลย ดีงาม เห็นวิวพาโนรามาเลยนะคะ กระจกใส แล้วเขาก็มีม่านให้นะ ถ้าใครเขินก็ปิดม่านได้ นี่จะมีวิธีเปิดน้ำแร่ ทั้งฝักบัวและอ่างแช่นะคะ กระจกและอ่างล้างหน้าตรงตรงนี้น่ารักจังเลย มีไดร์เป่าผมด้วย มี ดอกไม้ prop ให้ถ่ายรูป <laughs> ไว้จัด prop นะคะ เย้ ดีงาม ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามพัน นั่นแหละ นะคะ ก็จะมีห้องให้ประมาณนี้
แอบเข้าห้องเรา เต้าแอบเข้าห้องเรา ทำไม จะเข้าไปหาอะไรลูก <laughs> ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าห้อง หน้าห้องที่พักเรานะคะ จะได้วิวนี้ ที่รีสอร์ทเขามีแค่หมูกระทะนะคะ เรากลัวไม่อิ่ม เราก็เลยออกมาหาซื้อข้าวไว้ตุน ข้างนอกนะคะ ตอนนี้เรากินหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมาก ดูบรรยากาศ หมูกระทะเรา มีหนังให้ดูด้วยนะคะ มองไม่เห็นใช่ไหม แฟนฉัน เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องไปแช่ออนเซ็นกัน เดี๋ยวเรากำลังจะแช่ออนเซ็นกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีตี bubble นะคะ เราจะลองตี bubble ในอ่าง ดูซิว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ครั้งแรกของเรา นี่ ฟอง bubble ซื้อมาแล้ว นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะตี bubble สำเร็จหรือเปล่า เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ ดูซิว่าอาหารเช้าเขามีอะไรบ้าง จะมีข้าวต้ม คนละถ้วยแล้วก็เติมได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชุดเบรคฟาสต์ เป็นเซตแบบนี้ ไข่ดาวไส้กรอกผลไม้ เมนู ตอนนี้เรามาเป็นห้องแรกเลยนะคะทุกคน ไม่มีใครมาเลยค่ะ ทุกคนน่าจะดึกกันนะคะเมื่อคืน เดี๋ยวหม่ำก่อนนะ
ตอนนี้เราจะไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ เตรียมตัวกลับกทม เก็บของเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ เช็คเอาท์กัน กับกทม
ไปอยู่กับดำเกิงไหมล่ะ ไปไหม ไปไหม ไปอยู่กับดำเกิงไหม ไม่ต้องมาอ้อน พันแข้งพันขา เดี๋ยวก็พาไปอยู่กับดำเกิงซะเลย อืม